ชมบรรยากาศ สวนที่ สถานที่จัดงานแต่งงานนะคะเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเนาะ ริมสระก็จะปลูก ฝรั่งนะคะเนาะฝรั่งมะม่วง มะละกอดกมากเลยนะคะ มีกระเจี๊ยบแดงด้วยนะคะเนาะ เจี๊ยบแดงนะคะ ฝนมืดมาแล้วนะคะเนาะ บรรยากาศฟ้าครึ้ม มะม่วงนะคะ สวยมากนะคะเนาะ โอ้ย ลูกสวยมากนะคะ
สะออนเนี่ยเขาปลูกอะไรก็งามเนาะ
สะออนจ้ะ จ้า
ดูเนี่ย
โอ้ยพริกฮะ
อุ้ยอย่างงามเลย
เก็บพริกมานะคะเนาะ
เขาปลูกอะไรก็งาม
บรรยากาศก็ดีเนาะ
นะ
<laughs> ฝรั่งก็กำลัง ติดดอกออกผลเลยนะคะ
งามทุกอย่างเลยอ่ะ ดูดิต้นเล็ก
ที่ดินเขาดีด้วยนะคะเนาะ
ดินเขาดีน้ำเขาดี
จ้า
ดูดิดอกเพียบเลย
น่ะดอกเต็มเลยเนี่ย
ดูตะไคร้เขาหน่อยพี่
บำรุงดีด้วย
ข้างคลองอ่ะ
มะม่วงดอกดกมากเลยนะคะเนาะต้นเล็กๆดอกดกมากเลย
ดอกดู มะม่วงออกก่อนเขาเลยอ่ะ
แต่มะม่วงเป็นลูกแล้วเนาะ นี่ก็จะต้นมะรุมนะคะ
ดูมะละกอเลย
มะละกอก็ดกนะคะตะไคร้ โอ้ แสดงว่าปลูกแล้วเอาไปประกอบอาหารไม่ต้องไป ซื้อข้างนอกเลยนะคะเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ พาดูสวนนะคะเนาะสวนที่ร้านอาหาร พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะเนาะ